สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ก็อยู่กับผมช่อง บี บี Diamond นะครับ และอยู่ในเกม One Piece bounty rush กันนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาเล่น มิฮอคนะครับนักดาบที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกดาคูมิฮอคนะ นี่ มิฮอคเป็นร่างเสื้อขาวนะครับ ร่างชุดขาวสายโล่สีเขียวนะ เป็นร่างที่แบบว่าเก่งมากอีกหนึ่งตัวเลยนะครับ ผมเล่นผมยังชอบเลย boost สองนะครับ ไม่ใช่ไม่ได้ทำ boost สามนะเพราะว่าเศษไม่พอ ตังตังในเกมก็จะหมดแล้วเนี่ยเลยแค่นี้เหรียญที่จะใส่นะครับ เป็นสามลูฟี่นะ จะมีเป็นดึงธงแล้วได้เลือดคืนนะครับ แล้วก็เหรียญเบา ที่จริงใส่เป็นเหรียญลด damage ดีกว่าอย่าใส่แบบผมนะ แต่ผมมันบางเกินนะ แล้วก็ skill ก็อันนี้เป็นฟันสามครั้งนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้ชาร์จสมบูรณ์นะ มันจะฟันแค่หนึ่งครั้ง ถ้าชาร์จสมบูรณ์ฟันสี่ครั้ง damage เจ็ดร้อยเก้าสิบอะโคตรแรงอะฟันแช้งประมาณสองสามทีตายได้อะอันนี้ซัดปิวนะครับ เป็นท่าที่ผมชอบเหมือนกัน boost พลังโจมตีนะ ส่วนคุณสมบัติก็ จะฟื้นฟูก็คือสูงสุดแค่พันห้าหลังเกิด skill หนึ่งเอ่อก็มีประมาณนี้นะ skill ผมว่า passive ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ เดี๋ยวเราไปต่อ เดี๋ยวเราไปเล่นกันดีกว่านะครับว่าในเกมจะเป็นยังไง ส่วนทีม sup แค่ร้อยสี่สิบสองนะ โอเค โอ้ได้ด้านนี้นะครับ ถ้าเกิดใครที่ถามว่าทำไมผมถึงไม่มารีวิวตัวใหม่ เพราะว่าผมไม่มีเพชรสุ่มนะ ก็เลยไม่ได้มารีวิวตัวใหม่นะ
俺の手で育てろというのか。
เพชรไม่มีอะตอนนี้ ก็เลยจะเก็บไว้ก่อน เก็บดองสี่ปี ตัวมันดีทั้งสองตัวนะ เทโบกับ อ่าไออะไรนะ อะไรนะอดามันตี้อะอะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้ ชื่อมันเรียกยาก ไดอามันเต้เออ นั่นแหละ เรียกผิดอีกแล้ว ช่างเถอะ เลือดผมสองหมื่นเจ็ดนะ
己の恥と思え。
เลือดหกสิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเกิดผมใส่อีกเหรียญหนึ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ก็น่าจะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะ เหรียญน่าจะถึกน่าดูแหละ แต่ก็บางอยู่ดีนะ ถ้าไม่เน้นโล่ เน้นพวกป้องกัน เอ้า โดนยึดธงเฉยกันได้ไหมนั่นนะ ต้องซัดปิวเท่านั้นนะครับ ตอนนั้นถึงจะเด้งออกจากธงให้เรา
己の恥と思え。
ใช่แบบนี้มันก็ไม่เด้งออกกันดิ เลือดเด้งรัวๆโคตรสุดอะแฟรงกี้ แฟงโนสุเกะ เดี๋ยวว่าถ้าเกิดมีตัวอยากจะไปรีวิวให้ อืมมีฮอกกับมีฮอกตีกัน อย่า skill หนึ่งเราจะไม่ล้มนะฮะถ้าเกิดเราชาร์จอยู่ นี่ แต่ว่าถ้าเกิดโดนแชงอะแทงอะล้มแน่นอน โอ้หลบไม่ทัน โอ้ย เกือบ
見栄えのせん行為に変わりはないぞ。
เอาขึ้นไปสู้กันเอาแล้วกัน ดึงเอาเลือดขึ้นก่อนเลือดขึ้นก่อน เราต้องดึงธงเอาเลือดคืน ปั๊บ
箱舟すら己の恥と思え。
นี่ กินแค่พันกว่า เอาไปใส่สายโล่ดีกว่านะ นี่ก็อืดเป็นเต่าเหลือเกินเลย เนี่ยมันไม่ทันว่ะ ล้มครับ ถอยดิ นี่เห็นไหมมันจะมีจุดที่เราทำได้อยู่ตรงนี้ โอ้ยตาย เดี๋ยวเซโตเซโตเซโตอยู่ไหนเนี่ย
ここはこの ゼット に任機関。一緒に味わおうぜ。
คือไปยึดธงดิเพื่อน อย่าเดินชนดิเฮ้ย ยึดเลยยึดเลยยึดเลย ยึดเลยยึดเลยเอ้าเอ้า อะไรอ่ะ โอ้ไม่ทันโอ้เสียดายว่ะรอบแรก เกมแรกก็แพ้แบบย่อยยับไปนะ ก็ไม่ยับแหละก็เฉยๆเดี๋ยวเราไปต่อเกมที่สองกันครับ ผมว่ามีฮอกเป็นตัวที่เก่งมากๆอีกตัวหนึ่งเลยนะใน สายโล่นะในสายโล่ด้วยกันถือว่าเป็นตัวที่เก่งเหมือนกัน ก็ทำไมวันนี้ไม่ค่อยเจอแชงเลยวะ
俺の首を狙う天使を俺の手で育てろというのか。
เวลแปดสิบหรือเก้าสิบแล้วแหละ นี่ไงแชงพูดถึงมาปั๊บเลย คิดยิ่งผลักออกยิ่งเด้งเลือด เอาทำไมเขาก็ร้องไห้ อืมผมว่าเลือดเยอะก็ใช่ว่าจะดีนะ มันต้องมีเหรียญที่แบบว่า เพิ่มพลังป้องกันลด damage ด้วย แต่ถ้าเจอแชงมันก็เหมือนจะไร้ความหมายอยู่นะ เพราะว่าแชงมันมีไอ้นี่ครับ มีไม่ลด อ่า ไม่สนลดความเสียหายนะ ไปเลยไปเลย เดี๋ยวผมกันเอง ถึงปะ แทงโดนจริงด้วย
見栄えのせん行為に
อ่าอ่าอ่าระยะประมาณนี้ใช้งัดใช่ ไม่ทัน
見栄えのせん行為に変わりはない。
กะผิดนะกะผิด เอ้าโดนนั่นเหรอ เอานั่นก็ได้ เราตีแรงอยู่แล้วนะ เพราะว่าเราใส่เหรียญสามลูฟี่เลย ถ้าสามลูฟี่มันจะแรงมาก คนเดิมป่าวะเนี่ย ยังไม่ทันได้เด้งเลย อ่าสู้ๆกันแชง ผมไปแล้ว โอ้กดผิดนิ้ว โอ้กดแช่เมื่อกี้ สวยหมื่นหก อุ้ยเกือบ อะไรวะเมื่อกี้ เอ้า
見栄えのせん行為に変わりはないぞ。
ตายครับ ไม่ต้องพูดเลยรอบนี้ มาได้ละ แชงก็ไม่กล้าเข้านะ เพราะว่าต้องรอ skill อย่างเดียวเลย แล้วทำไมไม่ใช้ skill สองอ่ะ ไม่ใช่ว่า cooldown เสร็จแล้วเหรอ อืม งง โอ้โห ลด damage ที่ได้รับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย ล้มป่ะ
見栄えのせん行為に変わりはないぞ。
<laughs> ชนะแน่ๆรอบนี้
見栄えのせん
เอ้ยหรือเปล่าวะ โอ้เด้งมามีโอกาสพลิกได้นะ สวยชนะครับ เดี๋ยวเราไป เจอเกมที่สามกันว่าเราจะชนะไหม นี่คือเกมที่สามของเรานะครับ
俺の首を狙う剣士を俺の手で育てろというのか。
อืมฮึเราจะแพ้ไหมเนี่ย ถ้ามีดูประวัติได้นะเดี๋ยวผมเปิดประวัติโชว์เลยว่าแพ้ไปกี่เกมแล้ว ไม่รอดมาตรงนี้มันเล็งไม่โดนเลย ถ้ารอดมาตรงนี้นะบอกเลย อุ้ย ตีแชงดอกละห้าพัน เอ้าไอ้นั่นมันหยิบตัวอะไรมาเล่นวะนั่นน่ะ เอ้ยตรงนี้ น่าจะโดนนี่ กะไว้แล้วประมาณนี้ โดนไหม ไม่โดน เอาดอนแล้วดอนแล้วโอ้โห โคตรแรง อย่ามาโตแบกจะจัดเกมนี้ ไม่มีคนโยนเกมเลยนะฝั่งนั้นก็เลยเหมือน อย่ามาโตแบกไปเลย ได้สกิลเพิ่มพลังละเอาเลย เราห้ามให้เขานะ ตีไม่เข้าครับจังหวะนี้ ไอ้ผมเกลียดบั๊กตรงไอ้ที่ว่า <coughs> ล้มอยู่แล้วยังตีได้อะ โอ้ยนึกว่าจะไม่ตายซะแล้ว ฟาดไปตั้งแรง ไม่ตายให้ เกินไป โอ้ยไม่ทัน ดอทช้าไปหน่อย อืม โอ้พวกนี้ยังยังยุ่งกับตรงนี้อีกเหรอ ไม่ใช่แล้ว อย่าอย่างัดกับไอ้นี่ธงคิดผิดแน่เลย สวย รีบเลยแล้วกัน <laughs> นี่ จังหวะนี้ เน้นเหลี่ยมเป็นหลัก อุ้ยไม่ทัน ทันนี่หว่าไม่ใช่ตัวนั้น นี่ครับสำหรับเกมที่สามเราก็ต้องหยิบเซตโต้เข้ามาแก้เกมเลยนะ เพราะว่ามันเลยหนึ่งนาทีมาแล้ว เดี๋ยวแพ้ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะ จบกันเพียงแค่นี้เลยครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ